สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ครูกุ๊กรุ่งอรุณสุขวัฒนาถาวร episode นี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องของศักยภาพสร้างได้เมื่อใจมีกำลัง ศักยภาพสร้างพลังใจอะไรก็เกิดขึ้นได้เมื่อใจมีพลังและสามารถรวมใจกันได้ก็จะเกิดพลังมหาศาล พูดถึงศักยภาพที่เราทุกคนมีดีอยู่แล้วทุกคนเราจะไม่รู้เลยหากเราไม่ได้นำมาใช้ก็ขอให้ มีความท้าทายในตัวเองในสิ่งที่ทำสิ่งใหม่ๆตื่นเต้นกว่าเดิมคนที่กล้าหาญบางทีก็ทำทั้งๆที่กลัวหากเราเรียนรู้ปัญหาและอุปสรรคมาเป็นการเรียนรู้และคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเราจะรู้สึกสนุกสนานมีสีสันและมีพลังมากกว่าเดิมพุ่งชนทุกสิ่งแล้วจะรู้อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง เวลาที่ครูกุ๊กเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะจะฝึกนำเอาปัญหานั้นออกมาเขียนออกมาเป็นข้อๆ list ออกมาเพราะไม่อยากให้มันอยู่ในสมองของเรามากมันจะทำให้คิดไปคิดวกไปวนมานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สงสารสมองเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยสมองเราโดยการ list ปัญหาทุกอย่างออกมาแล้วก็เลือกที่จะไม่จมอยู่กับปัญหา คนเราเมื่อมีลมหายใจอยู่มีความหวังเสมอชีวิตตื่นมาพบโอกาสก็ต้องดิ้นรนกันต่อไปทำอะไรก็ได้ก็ทำไปก่อนเพราะเราสามารถเริ่มต้นได้ทันทีเช่นตอนนี้เรามีความหวังว่าสถานการณ์โควิดจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมมีความหวังไว้เสมอซึ่งหลายอย่างมาทำให้เราเนี่ยกังวลแต่สิ่งนี้ทำให้เราหมดพลังจริงๆนะคะท่านผู้ฟังดังนั้นเรียกสติตัวเองกลับมาเพื่อก้าวผ่านอุปสรรคไปให้ได้มองปัญหา พอเหอะค่ะ นะคะ ทำปัจจุบันให้เติบโตโดยการนำศักยภาพมาสร้างชีวิตให้สมหวังและเติบโตไปในปัจจุบันเมื่อได้รับโอกาสจากแสงตะวันของวันใหม่ได้มีโอกาสรวบรวมพลังทั้งกายและพลังใจลุกขึ้นมาแล้วลุยต่อไปคนเราล้วนแล้วผ่านจุดต่างๆมาทั้งนั้นก่อนจะอิ่มก็ต้องรู้ว่าหิวก่อนก่อนจะกล้าก็ต้องรู้ว่ากลัวก่อนก่อนจะสุขก็ต้องเคยทุกข์มาก่อนก่อนจะรวยก็ต้องเคยจนมาก่อนหิวก็อิ่มได้ทุกข์ก็สุขได้จนก็รวยได้ทุกอย่างเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เปลี่ยนความเจ็บ เจ็บปวดนะคะให้เป็นพลังขับเคลื่อน ไปในสิ่งที่ดีได้ จริงๆแล้วปัญหาไม่ได้ทำให้เราหนักใจแต่เรากำลังหนักใจกับปัญหาต่างหากบางคนเขาไม่หนักใจกับปัญหาเพราะเขาไม่ เขาเรียกว่าไม่แบกปัญหานะคะ เขาแปลทุกอย่างเนี่ยให้เป็นบทเรียนที่มีคุณค่า ความลำบากตอนนี้เป็นบทเรียนที่มีคุณค่า หากเรายังเจอปัญหาแบบเดิมๆ แสดงว่าเรายังทำแบบทดสอบไม่ผ่าน อุปสรรคแบบทดสอบความอดทน ท้อคือผ่าน ผ่านคือเพชร รู้ปัญหาได้ แต่รีบปล่อย แล้วแก้ที่สาเหตุ แก้ไม่ได้ก็ให้คนอื่นมาช่วยแก้ ถ้าปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ก็ต้องปล่อยวาง เพราะธรรมชาติจะจัดสรรให้ใครเชื่อเรื่องสัจธรรมของชีวิต นะคะ ก็จะเกิดได้ก็เป็นไปได้ ปล่อยวางได้ เป็นการปลดล็อกทุกสิ่ง ออกจากตัวเอง ทำให้เป็นอิสระว่างจากสิ่งที่มีพื้นที่ให้ใจพักผ่อน ความคิดที่วกไปวนมาในหัวเหมือนเราขับรถติดอยู่บนถนนเต็มไปหมด ทำให้สมองทำสมองเนี่ยให้ว่างจากความคิด ทุกอย่างก็จะโล่ง เหมือนถนนที่โล่งก็จะสามารถรถก็จะสามารถสัญจรไปมาได้สะดวก เบื้องหลังความสำเร็จอาจจะไม่ง่าย แต่ความหวังดึงดูดทุกอย่างเป็นไปได้เสมอให้กลับมาหาเรา มันเป็นพลังงานบางอย่างที่อยู่ภายในตัวเราทุกคน ศักยภาพจะมาเมื่อเราปล่อยวาง แล้ว สักพักหนึ่งแล้วจะเจอทางออก แล้วจะเห็นทางออกนะคะ ซึ่งปัญหาในโลกนี้มีอยู่สองประเภท คือแก้ได้กับแก้ไม่ได้ หากปัญหานั้นแก้ได้จะคิดมากไปทำไม แล้วถ้าหากว่าปัญหานั้นมันแก้ไม่ได้จะกลุ้มใจไปเพื่ออะไร ยามใดที่เมื่อยล้าที่ท้อให้ถามกับตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น ถามว่าเพราะอะไร เพราะอะไร เพราะอะไรไปเรื่อยๆ แล้วจะพบกับสาเหตุ แล้วที่ตรงนั้นนะคะ แก้ที่ภายในเป็นปัจจัยที่แก้ได้ ปัจจัยภายนอกให้เรียนรู้เพื่อหาโอกาส เพราะเราแก้ไขเนี่ย ต้นตอของสาเหตุปัจจัยภายนอกไม่ได้ เช่น ดินฟ้าอากาศเราควบคุมไม่ได้ เราก็ต้องปล่อยวางนะคะ แล้วก็ไม่ว่าเราจะเจออะไรก็แล้วแต่รีบนำศักยภาพพาใจไปทำกิจกรรมต่างๆ ที่พาเราออกจากกระแสลบๆ เช่น ถ้ามันดูข่าวคราวในโซเชียลแล้วเจอแต่สถานการณ์โควิดเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยหดหู่เนาะ ทีนี้ก็ลองออกไปปลูกต้นไม้บ้าง อ่านหนังสือบ้าง ฟังเพลงบ้าง หรือทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายบ้าง ห่างจากโทรศัพท์สักพักหนึ่งแล้วจะดีขึ้น หรือพบแต่คนพูดเรื่องลบๆ เราก็สามารถเลือกอยู่ในพื้นที่ที่เราไม่รับรู้ได้ หรือมีอีกทางหนึ่งนะ อาจจะเป็นกระแสสวนทางก็ได้ ถ้าหากว่าจะอยากจะฝึก ดูใจตัวเองก็ฝึกเผชิญนะคะ ว่าขณะที่เราเนี่ยกระทบกับสถานการณ์แล้วก็มากระทบใจเราเนี่ยใจเราเป็นยังไง จะฝึกแบบนั้นก็ได้ แล้วแต่จริตของแต่ละคน ศักยภาพการพัฒนาของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ฟัง เคยได้ยินไหมคะ ปัญหาเข้าทางไหนออกทางนั้น ทุกปัญหาเราแก้ไขได้ ทุกอุปสรรคเราข้ามได้ ศักยภาพนำพลังมาสร้างสติปัญหาให้เฉียบแหลม ปลุกพลังให้กล้าแกร่ง ปลุกจิตวิญญาณให้หาให้ห้าวหาญ พร้อมที่จะลุยทุกปัญหาและอุปสรรคในชีวิต เวลาที่เราเจออุปสรรคไม่ได้หมายถึงเราจะไปไม่ถึงเป้าหมาย แต่อาจจะช้าหน่อย จงอย่าเสียเวลากับสิ่งที่เราเสียไป แต่มองรอบตัวว่าตอนนี้ยังมีอะไรเหลืออยู่ ขอบคุณทุกสิ่งอย่างเหล่านั้นที่ทำให้เราเนี่ยมีพลังกลับคืนมา ล้มแล้วรีบลุกนะคะ แต่ก่อนจะลุกเนี่ยให้ทบทวนบทเรียนที่มีค่าติดตัวมาด้วย หากเราไม่ยอมแพ้ โอกาสที่เราได้จะชนะมีมากค่ะ ต้นไม้บอกเราว่าเมื่อมีลมฝนพายุผ่าน กิ่งก้านหักนะคะ ใบไม้ก็ร่วงหล่นลงมา ต้นไม้บอบช้ำไปหมด แต่ต้นไม้ยังมีรากที่แข็งแรง สามารถฟื้นตัว สร้างกิ่งไม้ขึ้นมาได้ฉันใด ขอให้เรานำศักยภาพของเราขึ้นมาให้เข้มแข็งเหมือนกับต้นไม้ ที่จะยืนหยัดสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมาได้ฉันนั้น เช่นกันนะคะ น้ำใจของคนทุกคนสามารถลดเป็นคำที่ให้กำลังใจให้กับกันและกัน ใจทุกดวงมีพลังใจกลับคืนมาได้ เพียงเราไม่หยุด ไม่หยุดที่จะก้าวต่อไป ไม่หยุดเดิน ไม่หยุดฝัน ไม่หยุดทำ ไม่หยุดตั้งเป้าหมายใหม่ ไม่หยุดที่จะเรียนรู้ ไม่หยุดพัฒนา ไม่หยุดความเชื่อ เรามีโอกาสทำได้ ทำอะไรใหม่ๆได้อยู่เสมอ เมื่อเหตุการณ์อุปสรรคมาทดสอบปัญญาของเรา ทุกเหตุการณ์เราจะต้องผ่านไปได้ค่ะ ท่านผู้ฟัง ในการเดินทางของชีวิตเราอาจจะพบอุปสรรคบ้าง สำเร็จบ้าง แต่รีบลุกขึ้นมานะคะ ความมุ่งมั่นตั้งใจของมนุษย์ได้ให้ได้ เขาเรียกว่าศักยภาพของมนุษย์เนี่ยไม่ธรรมดา หากเราก้าวต่อไปจุดหมายของเราก็จะรออยู่ เมื่อมีผู้กล้านำไป ก็จะมีผู้ตามที่กล้าหาญตามไปด้วย หากชัยชนะได้มาง่าย แล้วเราจะเอาความภาคภูมิใจมาจากไหน หัวใจนักสู้จงมา จงมาและจงมา นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่แข็งแกร่งกว่าเดิมเสมอ ตราบใดหายใจอยู่ก็สามารถมีความหวังได้ คนเราแข็งแรงบ้างอ่อนแอบ้างในบางครั้งเป็นเรื่องธรรมดา แค่เรารู้สึกว่าอย่าจมนานจนเกินไป เวลาไม่คอยท่าให้เชื่อว่าเวลาที่เราเจอปัญหาอะไรกับชีวิตมันดีเสมอสำหรับตัวเรา ศรัทธาเท่านั้นที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเรา ไม่เผลอที่จะดึงดูดสิ่งที่ไม่ปรารถนา เช่น ถ้าหากว่าเราอยากผอมแต่กินเกินขนาดทุกมื้อเลย อยากรวยแต่ใช้เงินฟุ้งเฟ้อเกินตัวขนาดนี้สถานการณ์มาถึงทุกเรื่องให้ถามกับตัวเองว่าเรื่องนี้สอนให้เรารู้จุดๆๆ เพราะทุกเรื่องกำลังสอนให้เรารู้เรื่องอะไร เช่น สถานการณ์โควิดสอนให้เรารู้ถึงคุณค่าของการบริหารเงินเท่าที่จำเป็น สอนให้เรารู้คุณค่าที่มีงานทำ โควิดสอนให้เรารู้ว่ากลยุทธ์เนี่ยนำมาปรับตัวอย่างไร และก็สอนให้รู้ว่าคุณค่าของมนุษย์ เห็นคุณค่าในตัวเองกับทรัพยากร โลกนะคะ ชีวิตที่แท้จริง คือการยอมรับแล้วหาโอกาสได้ก้าวไปต่อ เวลาเท่านั้นที่จะทำให้เราหยุดทุกสิ่ง หากเวลาที่จำกัดของแต่ละคนมา มาถึงนะคะ หากเราอยากทำเท่าไหร่มันก็ทำไม่ได้ นั่นแหละคือหมดเวลา ศักยภาพที่เรามีพร้อมณขณะนี้ก็คือเรื่องของโอกาสที่ได้รับ ไม่ต้องรอสมบูรณ์แบบค่ะ ทำเท่าที่มีอยู่ตอนนี้ ณ จุดที่ทำ อย่าลืมว่าอุปสรรคเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนะคะ เราเลือกได้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เราเลือกได้จะขยันหรือขี้เกียจ เราเลือกได้จะสุขหรือจะทุกข์พลังทุกอย่างอยู่ในตัวเรา ชีวิตของเราอยู่ที่การเลือกของเรา ขอบคุณสถานการณ์ที่ทำให้ได้เรียนรู้ ฝึกสัมผัสความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่รอบตัว เห็นคุณค่าของเวลาที่มีอยู่ตอนนี้ เห็นคุณค่าลมหายใจที่มอบเป็นของขวัญให้เราทุกขณะที่หายใจอยู่ เห็นคุณค่าของร่างกายที่ทำให้คล่องตัวเคลื่อนไหวได้ สะดวกสบาย เห็นคุณค่าที่อยู่อาศัยที่มีอยู่ตอนนี้ เห็นคุณค่าพาหนะที่พาเราไปได้ทุกที่ เห็นคุณค่าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่เรามีอยู่ตอนนี้ เห็นคุณค่าของเงินที่มีจับจ่ายใช้สอยได้ เห็นคุณค่าที่มีค่า ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณทุกอย่างที่มีคุณค่า หากเราให้ค่าก็จะมีประโยชน์ ขวดน้ำเปล่านะคะ ที่คนนำไปทิ้งขยะ ดูเหมือนจะไร้ค่า ก็ยังมีคุณค่า มีราคา เมื่อคนนำกลับไปขาย กลับมารีไซเคิล กลับนำมาเป็นส่วนประกอบของสิ่งประดิษฐ์ชิ้นใหม่ที่มีคุณค่าใหม่เกิดขึ้น ไม่มีใครไร้ค่านะคะในโลกนี้ แม้แต่คนชราก็ยังมีค่าทางจิตใจให้กับลูกหลาน คนป่วยมีค่ากับคุณหมอที่ให้คุณหมอและพยาบาลมีงานทำ ในการเดินทางไปสู่เป้าหมายปลายทาง มีถนนมากมายให้เราเลือกเดิน ถ้าเห็นว่ากำลังเดินผิดทางก็แค่เปลี่ยนเส้นทางเดิน บางคนเจอเรื่องกระทบใจก็จะหงุดหงิดคิดลบในหัว ก็ขอให้มีสติจับอารมณ์ฟุ้งซ่าน หงุดหงิดจะคลายไปนะคะ ให้เวลากับอารมณ์สามารถจัดการอารมณ์ได้ นี่ไงศักยภาพของมนุษย์ อุปสรรคที่เราเจอมันอาจจะ ไม่หนักหนาเท่าไหร่นัก แต่ถ้าเราไม่ปล่อยวางเนี่ย ก็เหนื่อยใจเปล่า ให้มองรอบตัวนะคะ เพื่อขอบคุณที่ยังมีโอกาสอยู่ เราโชคดีที่ยังมีโอกาสได้สู้ต่อไป บางคนใช้ชีวิตคิดไปวนมาทำให้หมดพลัง เอาใหม่ค่ะ ใช้ชีวิตในการกุ้มใจ ห้าเปอร์เซ็นต์ พอ ที่เหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หาวิธีทางแก้ไขป้องกันสาเหตุให้เกิด ไม่ให้มันเกิดซ้ำแล้ว next ไปต่อข้างหน้า รออะไรอะคะ ยังมีลมหายใจอยู่ ปัญหาและอุปสรรคมากเพียงใด ชัยชนะก็ยิ่งใหญ่มากเช่นนั้น ให้มองหาบทเรียนที่มีคุณค่า ดอกไม้ที่โรยราอาจเป็นโอกาสให้ดอกไม้ได้ผลิบานฉันใด บางครั้งสิ่ง เดิมๆนะคะ ก็อาจจะเป็นโอกาสให้เราได้เจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม ฉันนั้น ความเชื่อที่ทรงพลังนำศักยภาพในตัวเราให้ทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์กับเรา ไม่วันนี้ก็วันหน้า บางทีชีวิตก็เหมือนกำลังเจอพายุระลอกแล้วระลอกเล่า แต่พายุมาแล้วก็สงบไป เราระวังได้ แต่อย่าระแวงมาก สงสารสมองของเรานะคะ อาจจะเป็นโรคประสาทได้ถ้าหากว่าคิดเยอะ เวลาที่เจอปัญหาหนักๆเนี่ยต้องรีบดูใจตัวเองเพื่อเรียกสติกลับคืนมาในกายนี้ให้เร็วที่สุดในเวลาปัจจุบัน แล้วค่อยๆคิดหาหนทางแก้ไขไปทีละเปราะ คนที่สำเร็จไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด แต่เป็นคนที่นิ่งและก็รับรู้ถึงสาเหตุของปัญหา แล้วพยายามหาวิธีการป้องกันไม่ให้ปัญหานั้นเกิดซ้ำจะทำยังไงต่อไป ศักยภาพของคนเหล่านี้นะคะ ก็มาจากพลังงานที่มีอยู่ในตัวเขา ซึ่งถูกฝึกความนิ่งมาจนเป็นนิสัย เลยทำให้ชีวิตเขาเนี่ยไม่หยุดนิ่ง และมีพลังในการรับรู้และปรับตัวนำปัญญายุทธที่มีอยู่มาแก้ไขปัญหาในทุกสถานการณ์ได้ ผลลัพธ์อยู่ที่การสร้างเหตุ ความไม่รู้จ่ายราคาแพงกว่าความรู้ เพราะการไม่รู้ทำให้เสียอะไรหลายอย่าง ไม่ว่าจะเสียเวลาเสียทรัพย์สินเสียความรู้สึก ดังนั้นการลงทุนให้กับความรู้เพื่อได้ประสบการณ์มา คือการทำเป็นคู่มือการเรียนรู้ไว้ทบทวน และให้คนข้างหลังได้ศึกษาร่องรอยประสบการณ์ในการฝ่าฟันอุปสรรคจนได้ประสบความสำเร็จอย่างไร ความสุขอยู่ในระหว่างการเดินทางไม่ได้อยู่ที่จุดหมายปลายทาง คนที่ประสบความสำเร็จจะสนุกทุกครั้งที่ได้ทำ จะตั้งใจมากกว่าคนอื่น อดทนมากกว่าคนอื่น พยายามมากกว่าคนอื่น มีพลังใจมุ่งมั่นมากนะคะ ศักยภาพเขาเนี่ยเต็มไปด้วยเป้าหมายแห่งความสำเร็จ อยากได้แต่ไม่อยากทำ อยากมีแต่ไม่อยากออกแรง แล้วจะมีแล้วจะได้ได้อย่างไร ความสำเร็จทุกอย่างเราสร้างได้ ขอเพียงเราปรับเปลี่ยนตัวเอง มาท่านผู้ฟังลุกขึ้นมาค่ะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง ลุกขึ้นมาเอาจริงเอาจังกับชีวิตที่มีโอกาสได้รับแล้วตอนนี้ จงจำไว้ว่าคุณมีศักยภาพและมีพรสวรรค์มากมาย เอาออกมาใช้ให้เต็มที่สร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ นอกจากจะตกหลุมรักตัวเองแล้วยังมีความภาคภูมิใจ เป็นพลังงานสร้างสรรค์ให้ใจมีกำลังด้วยนะคะ น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน ฉันใด ความสำเร็จทีละเล็กทีละน้อย ก็จะสำเร็จยิ่งใหญ่มากในชั้นนั้น ขอให้ความพยายามทุกอย่าง ก้าวนำพา ให้เราเนี่ยเข้าเส้นชัยไปเรื่อยๆ สำเร็จไปเรื่อยๆ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย เป็นอยู่ตามฐานะ ไม่ทะเยอทะยานจนรุ่มร้อนจนเกินไป ชีวิตของคนเราตอนนี้ทำให้ดีที่สุด ยิ้มให้กับคนรอบข้าง ขอบคุณที่มีอยู่ในการใช้สอยทุกวันนี้ให้ดีที่สุด รางวัลชีวิตที่หอมหวานรอคุณอยู่ เราคือนายโชคชะตาของชีวิตตัวเอง ศักยภาพสร้างพลังใจได้เมื่อใจได้กำลังนะคะ แล้วก็กุ๊กกุ๊กขอขอบคุณทุกคนที่รับฟัง ขอให้ทุกคน ผ่านอุปสรรคนี้ไปได้อย่างประสบความสำเร็จทุกขณะนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ